เมืองเมืองเห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกข้าวดอเด้อพ่อแม่พี่น้องแม่นอยู่บ่ยาย
อืมอืม
ตึงตึง ตึงดึงดึงเห็ดปลวกเห็ดปลวกจ้า เห็ดปวกกับเห็ดไข่ ไปเลาะบ้านแล้วก็ได้มาเด้อพ่อใหญ่นี่
ไม่ได้เก็บหยา
บ่ได้เก็บยากเด้ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาไปเลาะบ้านก็ได้มาได้ปลามาพร้อมตัวบักใหญ่ยักได้มาแต่ไส ใส่เกียร์ลงไป มื้อนี้เป็นผู้อาศัยกินนำคนอื่น อาศัยกินนำแม่นำพ่อ ล้างหลายน้ำ ล้างจักน้ำแม่
ย่านแหน สองสอง
ฮะ
สองน้ำก็พอถือขน
เห็ดเถ้านะครับเห็ดเถ้า
อืม
อันนี้แกงเห็ดปลวกเด้อจ้าโอ้ยควัน ควันไงง่องเลยไฟบ่ทันลุก
เค็มมาหน่อยเออใส่เกลือหน่อย ใส่ปลาร้านิดหน่อยอร่อยดีจัง
เอามาใส่ปลาแดก
ปลาแดกด้วย เครื่องปรุงนะคะ อืม ใส่ผงนัวหน่อยหน่อย ซีมหน่อย
มึงเตาฮะ นี่ละ คั่วเตาถ่านหม้อกะสิดำๆแน่แซ่บละบ่
พอดีแล้วเด้
ฮะ
เออ
เอามันลงไปในกันนั่นละเออ อิหยังน่ะ ผักใส่
เอา ผักใส่กับผักอีตูลาว
ภาษาไทยแหน่
ผักอะไรล่ะ
<laughs>
ฉันคนลาวน่ะฉันไม่รู้
ใบแมงลาก
ไฟแมงลักเออ
ใบมะระขี้นกก็สันจังสันตัว
อุ้ยคัดฉันตกภาษาไทย เสร็จ
ใส่ ว้าว
บัว
เห็ด เห็ดปวก <laughs> เห็ดเห็ดปวกข้าวดอเพิ่นว่า บ่เหลียวบ่เห็นเห็ดตอนเห็ดปวกข้าวดอแล้วกินแต่น้ำมันก็เอา